สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปทำงานที่ฟาร์มต่อนะครับ พอดีกำลังก่อสร้าง ก็เรียกว่าอะไรศาลาพักผ่อนเนาะศาลาหน้าฟาร์มนะครับ ก็เลยจะเอาทรายแมวที่สั่งไว้นะครับ เข้าไปด้วย พอดีทรายแมวเพิ่งส่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องแกะเช็คของก่อนเนาะ เรียบร้อยนะครับ ของมาสมบูรณ์ดีนะครับ แพ็คมาอย่างดีเลย ก็ครบตามที่สั่งไว้นะครับ ทรายแมวที่ผมเลือกใช้ก็เป็นของโอกิโกะนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูเลย เป็นโอกิโกะอีโคนะครับ ทรายอนามัยแมวหรือทรายแมวนะครับ เราจะเรียกติดปากกันว่าทรายแมวเนาะ คุณสมบัติของโอกิโกะอีโคนะครับ ที่ผมเลือกใช้ก็คือจับตัวเป็นก้อนเร็ว ดูดซับกลิ่นดีเยี่ยม ลดแบคทีเรีย 99% ตัวนี้สำคัญนะ มันส่งผลต่อขนแมวอะแบคทีเรียเนี่ย ทำความสะอาดง่าย ฝุ่นน้อยไม่ติดเท้าแมว ผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ ที่ผมเลือกใช้ก็ตัวนี้เลย แนะนำโอกิโกะอีโค ตอนนี้ผมก็มาถึงฟาร์มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาทรายเข้ามาให้ เจ้าไปเอาไว้ใช้กับน้องแมวที่ฟาร์มนะครับ ว่าเมื่อกี้น้องไปมาตามพี่หนันเนาะ บอกว่าชูก้ากินลูกตัวเองนะครับ เมื่อคืนกินไปตัวหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตัว พี่หนันเลยเดินเข้ามาดูก่อนเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูด้วย ไม่รู้สาเหตุว่ากินเพราะอะไรนะครับ แต่เมื่อวานฝนตกหนักมากนะครับ ไม่รู้ว่ามีผลไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนก่อนกลับก็เช็คแล้วนะอยู่2ตัวดี นี่ก็เตรียมขนของแล้วครับ จะไปเริ่มทำงานก่อสร้างกันต่อนะครับ ขนเครื่องมือขึ้นรถละ นี่ฮะทรายแมว เดี๋ยวเข้าไปดูชูก้าด้วยทำไมกินลูกตัวเองนะครับ
เอาอะไรครับเฮีย
เอาทรายบนรถลงก่อนเนี่ยเอาทรายมาให้ ทรายแมว อะไรนี่หอยขม
หอยครับ
ย้ายบ่อฮะเดี๋ยวจะเอาปลาหมอสีมาลงบ่อนี้นะครับ พอดีบอกน้องเขาล้างไว้ก่อน เจ้าที่บ้านมาลงที่นี่น่าจะประมาณเป็น100ตัวอยู่ หอยเต็มเลย แล้วปลานิลล่ะ
ปลานิลเอาไว้บ่อนะครับ
บ่อนี้เหรอ
ถ้าบ่อเล็ก
อ๋อบ่อเล็ก
เรียกไซส์
อ้าวอันนี้มันปลาหมอสีนี่นะ น้องไปเอาดินลงนะครับเลี้ยงปลาไหลไปเอาปลาไหลมาเลี้ยง ทดลองไปเรื่อยครับ แต่เห็นว่าตายเต็มเลย นู่นนู่นหัวปลาไหลนู่น มุมบ่อสงสัยจะมองไม่เห็นนะครับ ไกลเกินไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับ มีทั้งหอยมีทั้งปลาหมอสี ลงรวมไปทั่วเลย นี่ก็จะเป็นเก็บตัวเมียไว้นะครับตัวเมียกัมฟา F2 เนาะ แต่ก็ยังมีตัวผู้ปนอยู่นะครับพอดีลงรวมไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาคัดอีกที เราเปลี่ยนจากลงกระชังด้านนอกนะครับเนื่องจากเกิดปัญหาเรื่องน้ำโคลนน้ำฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ปลาหายเยอะด้วยตอนช่วงน้ำท่วมเนาะ ก็เลยเอามาไว้ในนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะปรับปรุงแก้ไขอีกทีนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยทำอย่างนี้ช่วงนี้ก็เลยเอาไว้ในนี้ไปก่อน อ๋อน้องเขาล้างบ่อนี้ด้วยนะครับ วันนี้ขยันอะไรเนี่ย หอยเต็มเลยนะครับเนี่ย แล้วก็นี่ <laughs> น้องเอาปลามารวมกันในนี้ หมอสีทั้งนั้นนะครับในนี้
ไว้ไหนครับ
อันนี้น้องไปบอกว่าผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ2 รอบ เข้าคู่ไปแล้ว2 รอบ เราก็ คอยดูผลงานนะครับคอยหวังผล <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกของเขานะครับอายุประมาณปีหนึ่งได้นะครับตัวนี้ ครั้งแรกของเขาเลย ปี ใช่ครบ1 ปีพอดีนะครับแมวตัวนี้ ส่วนตัวนี้ท้องแล้วนะครับ ตัวนี้ท้องแล้วท้องใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ ไม่รู้ว่าจะมีกี่ตัวนะครับ ร้องเก่งตัวนี้เห็นแล้วอ้อนร้องเรียกตลอด แมวนี้ปล่อยนะครับไม่ได้ขังกรงตลอดนะ เวลาน้องเข้ามาน้องเวลาทำความสะอาดกรงน้องเขาก็จะปล่อยให้วิ่งเล่นในนี้นะครับ ซึ่งด้วยความที่ว่ามีโรงเรือนเป็นโรงเรือนเดียวนะครับมันก็เลยมีผลกระทบไปกับนกด้วยเนาะเวลาแมววิ่งเล่นแล้วนกก็เขี่ยไข่ทิ้งอะไรพวกนี้ครับ เราเลยตอนนี้ก็ต้อง คือคอยทำโรงแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องแก้ปัญหาตรงนี้ไป เพราะว่านกกับแมวอยู่ด้วยกันแล้วมีปัญหาหน่อย นี่นะครับ นกเวลาแมววิ่งเล่นแล้วก็เลยมีผลกับนกหน่อยนะครับเขาเขี่ยไข่ทิ้ง เขากลัวแมวว่างั้นเถอะทีนี้เราก็ต้องแยกโรงเนาะ แต่วันนี้ไปบอกว่ามีนกเพิ่งออกจากไข่ อ๋ออันนี้มีแต่ไข่ อยู่ไหนนะที่ว่าเป็นตัวพี่หนัน ได้ดูยัง
ยังไม่ได้ดูแต่ว่าน่าจะแบบ เอา
กล่อง
เดี๋ยวใส่แล้วต้อง run number เนาะจะได้เวลานั้น
ต้องเช็คว่ากล่องไหนว่าน้องไปบอกว่าเป็นตัวแล้ว
อ่า จะได้ นี่ไข่โอ้ไข่เยอะเลย
โอ้ยไข่เยอะเกินไปเปล่าเนี่ย
ถ้าได้ลูกนี้จะเยี่ยมมากเลยนะคะ
<laughs> ไข่เต็มไปหมดเลย
<laughs> ถ้าได้ลูกเต็มตามจำนวนไข่เขาเนี่ยจะเยี่ยมมาก ขอดูหน่อยนะตัวนี้ มีไข่หนึ่งฟอง
นี่ฟองเดียว
น่าจะแถวๆนี้หรือเปล่า
โอ้กล่องไหนไม่ได้ถามไปด้วย
น้องไม่ได้ถามน้อง น้องถ่ายรูปให้ดูแต่เราก็เลยยังไม่ได้อันนี้
เป็นตัว นี่ก็เห็นแต่ไข่
ฝั่งนู้นเหรอ
น่าจะเป็นกล่องด้านนู้นมั้ง
กรงนี้กรงนี้ เนี่ย
เอากงไป
เนี่ย
อ้าวผิดกรงหาไม่เจอ
กงไปอ่ะ <laughs> หาไม่เจอ
<laughs> ไม่รู้กรงไหน
แต่ แตกแล้วไข่
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า
แต่ไม่เห็นตัวฮะอ๋อมันเพิ่งแตกนะ
ใช่ครับเพิ่งแตกตอนแรกเขาแตกออกหน่อยเดียว
อ๋อไข่เพิ่งแตกนิดเดียวอ๋อยังนิดเดียวอยู่เลย
อาจจะยังไม่กระเทาะออกมา
แตกริมๆนิดเดียวยังไม่ออกมาเลย
อ๋อยังอยู่ในไข่
นึกว่าเป็นตัวแล้ว
ก็เลยไม่ขยันเปิดเท่าไหร่
นี่นะครับ เมื่อกี้ถามพี่หนันแล้วพี่หนันบอกกรงนี้นะครับ ก็เมื่อวานพี่หนันบอกว่าลูกยังอยู่ดีอยู่เลยนะเมื่อวานมาเช็คแล้วนะก่อนกลับ แต่มาวันนี้ตอนเช้าน้องไปเข้ามาทำงานบอกว่าลูกโดนกัดตาย1ตัวนะครับ อ๋อนี่ไงใช่ไหม มีซากขาแสดงว่ามันฉีกนะครับมันกัดฉีกแต่ยังเหลือ1ตัวนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหาของฟาร์มนะครับการเขาเรียกว่าการเขาเรียกเหมือนเครียดหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะครับ กัดลูกตัวเองตายนะมันก็ยังมีผลเสียอยู่บ้างนะครับเราจะไม่ได้ผลผลิต 100% ทุกครั้งเนาะ เขาเห็นเราละเริ่มเอามามองลูกหลบอยู่ด้านในเนาะไม่กวนดีกว่า ช่วงนี้ดูอาการเหมือนเขาเครียดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะทำไมเขาถึงทำร้ายลูกตัวเองเนาะ
ก็เลยคิดว่าจะเอาออกเลยค่ะ
อ๋อพี่หนานบอกจะเอาออกเลยใช่ไหมไม่เสี่ยงแล้วเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เรื่องไม่ยอมเลี้ยงลูกก็มีนะครับก็คือการที่ไล่กัดลูกตัวเองอ่ะมันมีหลายกรณีทั้งเครียด
ใช่ ไม่เสี่ยง
ทั้งระแวงหรืออะไรแล้วแต่หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือบางทีตัวเมียท้องซ้ำใช่ไหม
ใช่
จะผสมพันธุ์แล้วท้องซ้ำนะครับ
บางทีเครียด
เขาพยายามจะไล่ลูกชุดเก่าออกไม่ให้มาเกาะมายุ่งวุ่นวายแล้วนะครับ เคสนี้ก็มีนะครับ พี่หนันก็เลยว่าแก้ไขเลยเอาลูกออกเลยดีกว่า กลัวจะเป็นเดี๋ยวอาจจะกัดตายอีกตัวเนาะ
ใช่ว่าเดี๋ยวตัวจะเสียไปไหม
เอาออกเลยดีกว่า คราวนี้พี่หนันจะเอาออกอ่ะ นี่ก็อีกเคสหนึ่งนะเนี่ยเสียงแมวเนาะ
ใช่รบกวน
เสียงแมวบางทีเสียงแมวรบกวนนะครับนี่คือปัญหาที่ผมต้องรีบแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องย้าย
ย้ายสัตว์
ก็คือต้องทำโรงย้ายสัตว์เลี้ยงแยกเป็นชนิดชนิดละ
ใช่
เพราะว่าบางทีเสียงแมวตัวนี้ก็น่าจะมีผลนะครับผมคิดว่ามีผลแหละการรบกวนของเสียงแมวหรือเวลาปล่อยแมวออกมาวิ่งเล่นนะ มันน่าจะมีผล เครียดก็เลยทำร้ายลูกตัวเองนะครับ ไซส์ไหนแล้วพี่หนัน
ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยค่ะ
ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นี้ต้องเอาไปดูแลเลยนะเนี่ย
แต่ว่าก็เป็นไซส์ที่แบบว่าขนขึ้นแล้วแต่อันนี้ต้องดูแบบใกล้ชิดเลยเรื่องอุณหภูมิเรื่องอาหาร
ต้องดูอุณหภูมิกับอาหารปรั่บท้องเพราะยังเด็กอ๋อก็ถือว่า
ใช
ก็โตในระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ก็ดีกว่าไซส์ที่น้องยังไม่ลืมตาห
อันนี้ลืมตาแล้วแต่ว่า
รือว่าขนยังไม่ขึ้น
ท้องยังไม่เต็มแค่นั้นเนาะขนท้องยังไม่เต็ม
ใช่ขนท้องยังเป็นขนอ่อนๆค่ะ
ขนอ่อน
ยังไม่หนา
นี่ครับยังเป็นขนหนังอ่อนๆอยู่นะครับขนยังไม่เต็มดีแต่เราจำเป็นต้องเอาออกนะครับ
ใช่ เพราะ
เพราะเดี๋ยวอาจจะกัดอีกตัวก็ได้นะ
ใช่
โอเค
น่าจะประมาณเดือนหน่อยๆเนาะอาจจะไม่ถึง2 เดือนหรอก
ยังอาจจะยังไม่ถึง2 เดือนเต็ม
ใช่
หรือไม่ก็อาจจะประมาณ2 เดือนนี่แหละ
เดือนกว่าๆใช่ถึง2 เดือน
โอเคอันก็สัตว์เลี้ยงน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะออกไป
ค่ะ
ทำศาลาต่อนะครับน้องเขาเคลียร์งานเสร็จหมดแล้ว ก็น้องเขาเหลือรอแต่น้ำเนี่ยเปิดน้ำใส่ทิ้งเอาไว้นะ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาปิดน้ำเราก็เดี๋ยวออกไปทำศาลากันต่อ